ขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะพี่ เฮ้ย แพม เธอเองเหรอ
กิ๊ก เมื่อไหร่เราจะมีเงินไปกินของดีๆเหมือนเขาบ้าง
ช่วยไม่ได้ เงินเดือนยังไม่ออกนี่นะ เดี๋ยวรอเงินเดือนออก ฉันจะพาแกไปกินแล้วกันนะ แพม แล้วแกมีความฝันอะไรหรือเปล่า
ความฝันเหรอ ฉันอยากมีธุรกิจอยู่ในเมืองอะ
อืม ก็ดีนะ ถ้าแกเริ่มเมื่อไหร่ บอกเลยนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเหลือแกเต็มที่เลย
ฉันขอบใจแกมากเลยนะกิ๊ก ถ้าวันไหนฉันรวย ฉันจะไม่มีวันลืมแกแน่นอน
จริงนะ สัญญา
สัญญา กิ๊ก นี่แกเองเหรอ เราไม่ได้เจอกัน10 ปีได้แล้วมั้ง ไปขึ้นไปข้างบน ไปนั่งคุยกันก่อนนะเพื่อน ไป กิ๊ก มา เข้ามาสิ แกจะยืนเหม่ออะไรเนี่ย เข้ามานั่งก่อน ไม่ต้องเกรงใจ
แพม นี่บริษัทแกเหรอ
ใช่แล้ว เออ ว่าแต่เราไม่ได้เจอกันตั้งหลายปี เป็นไงมาไง ทำไมแกถึงได้ไปขับแก๊ปล่ะ
เรื่องมันยาวอ่ะแก เมื่อปีที่แล้วฉันทำธุรกิจเล็กๆ เจ๊งไม่เป็นท่าเลย แถมตอนนี้ฉันก็ติดหนี้เขาตั้ง100,000
รอแป๊บนะ กิ๊ก เราเปลี่ยนเรื่องคุยกันดีกว่า มาคุยเรื่องที่มีความสุขกันดีกว่าเนาะ
คุณแพมคะ คุณแพมคะ งานก่อสร้างของเราเริ่มตั้งแต่มกรา น่าจะเสร็จประมาณสิ้นปีค่ะ
กิ๊ก เดี๋ยวฉันคุยงานแป๊บนะ
งั้นเราขอตัวก่อนนะแพม พอดีเรามีออเดอร์ที่ต้องไปส่งอีกนะ
อ้าวเหรอ ขอโทษทีนะ งั้นถ้าเธอจะไป ฉันฝากขยะไปทิ้งทีสิ ถ้าฉันรวยแล้ว ฉันจะไม่มีวันลืมแกแน่นอนเลยกิ๊ก
จริงนะแพม แกสัญญาแล้วนะ
สู้ ๆ นะเพื่อน
คุณแพมคะ ทำไมคุณแพมไม่ให้เขาตรงๆล่ะคะ
ฉันรู้จักเขาดีน่ะ ถ้าฉันให้เขาตรงๆ เขาคงไม่รับแน่นอน
แล้วคุณแพมไม่กลัวว่าเขาจะไม่คืนเงินเหรอคะ
คืนเหรอ เขาเป็นเพื่อนฉัน เดี๋ยวคุณก็เข้าใจเขาเองแหละ ฮัลโหลกิ๊ก แกอยู่ไหนเหรอ พอดีฉันเข้ามาหางานทำในเมืองอะ
แพม แกเข้ามาในเมือง ทำไมแกไม่บอกฉันก่อน ฉันจะได้รีบไปรับ
แล้วแกกินข้าวหรือยัง
ยังเลยแก
งั้นแกรอฉันอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวฉันรีบไป
ฉันต้องขอรบกวนแกสักพักนะกิ๊ก
รบกวนอะไรล่ะ
แกรอนั่นนะ เดี๋ยวฉันไปรับ
อืม